สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะเพื่อนๆ เอาเมนูราดหน้ามาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราดหน้าเส้นบุกนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ราดหน้าเส้นบุกของปุยก็จะมีนี่ค่ะ มีเส้นบุกเนาะ แล้วก็จะมีบรอกโคลีค่ะ กุ้งสด แล้วก็นี่ก็เป็นปลาหมึกนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกะหล่ำพวงค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นแป้งมันผสมน้ำนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นผงปรุงรสค่ะ มีน้ำมันหอย เต้าเจี้ยว แล้วก็อาจจะมีอย่างอื่นนิดๆหน่อยๆต้องรอดูค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมทั้งทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เราเอาเส้นบุกมาผัดกับน้ำมันนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วเราก็มาทำน้ำราดกันเลยนะคะเพื่อนๆ ปุยก็เอากระทะต่อจากผัดเส้นนั่นแหละค่ะ ใส่ นี่ใส่ปลาหมึกลงไปนะคะ คนไปคนมาผัดให้ปลาหมึกสุกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ปลาหมึกก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ปลาหมึกนี่เป็นปลาหมึกแช่แข็งนะคะ ก็เลยจะมีน้ำออกมานะคะ นี่เราก็ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ปุยก็ทำตามใจอีกนะคะ ไม่มีความพิถีพิถันอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วเราก็มาเลยค่ะ ใส่ผักกะหล่ำพวงลงไป ใส่บรอกโคลีลงไปนะคะเพื่อนๆ แล้วปุยก็จะมาเติมน้ำค่ะเพื่อนๆ เติมน้ำลงไป ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ คนผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เอาไว้สักพักให้ผักสุกนะคะ แล้วก็เติมเต้าเจี้ยวลงไปนะคะ ผัดคน เราต้องมาชิมนิดนึงว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ จืดเราก็เพิ่มเติมผงปรุงรสลงไปอีกนะคะ แล้วก็เติมด้วย แป้งมันที่เราผสมน้ำที่เราคนน้ำเอาไว้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็นี่ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนนี่ก็คือราดหน้านะคะ นี่คือน้ำราดหน้าของเรานั่นเอง คือมีกุ้งกับปลาหมึก แล้วก็ ผักบรอกโคลีแล้วก็ กระหล่ำพวงนะคะ นี่ค่ะทุกคน เรามาเตรียมเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นเส้นบุกที่ผัดแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ตักใส่ จานนะคะ แล้วก็ตักน้ำราดนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ราดหน้าเส้นบุกของเจ๊ปุยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ใครที่อยากปรุงรสชาติเพิ่มเติมนะคะ ใส่ พริกป่นใส่ น้ำส้มสายชู เติมน้ำปลาหรือน้ำตาลลงไปก็ได้ หรือว่าจะใครจะทานแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ารสเขากลมกล่อมอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วแต่ คุณชอบนะคะ นี่ค่ะ แล้วแต่ใครจะชอบอะไรยังไงนะคะ ใครจะทำราดหน้าเป็นหมู เป็นเนื้อ เป็นไก่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ทุกคนเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ มาค่ะ มากินราดหน้าเส้นบุกกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ ปุยก็ เอาราดหน้ามาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามาชม มาให้กำลังใจเจ๊ปุยเสมอมานะคะ ผิดพลาดประการใดปุยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน